สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมค่ะ ตอนนี้เราก็หาเห็ดมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาพักผ่อนที่บ้านแล้วนะคะ หาเห็ดกันมาได้คนละย่าหนิงได้แปดขีดค่ะ วันนี้ไม่ถึงกิโลเลย ค่ะ เมื่อยแรงเมื่อยมากมากเลยค่ะ โอ้โห ไม่ไหว คนก็เยอะ เยอะเต็มภูเขาเลย ไปไหนก็เห็นแต่คน ไปไหนก็เห็นแต่คน แล้วก็เลยกลับมาก่อน แล้วก็มาพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ตอนนี้นอนเอาแรงก่อน พรุ่งนี้ค่อยไปหาใหม่ นอนเอาแรง นอนเอาแรงใหม่ ก็กำลังปรึกษากันกับแม่เจ้ยนะคะ ว่าเราจะพากันไปทางไหนพรุ่งนี้ ที่แม่เจ้ยนี่โอ้โห ดูสภาพแม่เจ้ยจะไปไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ มาดูสิคะสภาพแม่เจ้ยตาบวมค่ะแม่เจ้ยเป็นคนที่แพ้ตานะคะ
ไปไม่ไหวแล้ว
ก็เรามาดูแม่เจ้ย
ขนาดยุงเด้ยุง
อันนี้แม่ยุงคันหรือแม่เจ้ย
ยุงคันมันกัดทางนี้นี่สองข้างเลย
อ๋อ เหรอ
ข้างนี้แต่มันไม่บวม
ค่อยก็เดี๋ยวว่าเจ้าไปตำไม้ตำตอกมา
พอแล
ไปหาเห็ดห้ลายค่อยก็คิดว่า
ว
โอ้โหป้าด
ยุงคันนี่แล้วกัดเพราะว่ามันเคยแพ้มันก็เลยแพ้แบบนี้แหละมันไม่น่าจะไปไหนได้แล้วล่ะ
แม่เจ้ย มันบวมมากเลยดิ บวมมากเลย เท่านี่
ดูบวมแล้วก็แดง
เออ เท่ากำปั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยผมเลื่อมเลื่อมดวมแล้วก็แดง
เมื่อคืนไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้พอตื่นมาไปหาเห็ดก็โอ๊ยเอ้าทำไมตามันปิดแล้ว
บ่ โอ้มันปิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้บ่
มันปิดตอนเมื่อคืนเมื่อเช้านี่แหละเพราะว่ามัน
ค่อยกระแปลกแปลกค่อยค่อยไปเจอเจ้าค่อยก็ไม่ได้สังเกตเพราะค่อยรีบหาเห็ดค่อยก็เห็นแต่เจ้าค่อยก็มองเจ้าอ้าว
ทั้งสองข้างเลยเด้นี่มันต่อยปื้อมันยุงนอนมันกัดนี่
เออ เออ
แล้วก็ข้างนี้ก็อีกนี่แต่มันข้างนี้แล้วนี่มันอยู
เออ มันทำไมถึงชอ่บกัดแต่แก้มเจ้าเหลือเกินน่ะป้าสงสัยแก้มหอม
<laughs> มันก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเนาะ
กัดทั้งสองข้างเลยแก้มยุง
มันแพ้ถ้ามันเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็แพ้แบบนี้แหละ
มันยุงตัวผู้หรือมั้ง
ยุงคันนั่นแหละแต่ตอนมันกัดเราไม่รู้สึกตัวมันเราเลยไม่ได้คัน
<laughs> โอ้
แต่พอมาถึงบ้านแล้วมันก็มันก็มันก็มีนี่มันมีนี่
อื
ที่มันกัด
ม
ข้างนี้ก็เหมือนกันนี่
เออ
มันกัดแต่ข้างนี้ถ้ามันบวมทั้งสองนี่โอ้ยมันมองไม่เห็นแล้วเห็นเมื่อเช้า
เออ โอ้ ก็แปลกอยู่ดิแต่ว่าค่อยนะอ่า ค่อยนะคือว่าค่อยกัด <laughs> มันไม่บวมเด้มันก็บวมอยู่แต่มันก็ไม่ถึงขนาดเจ้า
คนที่
มันบ่ซ้ำของเจ้า
มันเคยแพ้เคยบวมมาแล้วมันก็เลยเป็น
เออ อ๋อ มันไม่เท่าของเจ้าเด้ของค่อยนะเออ คือว่าค่อยนะเคยกัดเหมือนกัน
นั่นแหละว่าจะไป
แต่ว่ามันไม่บวม ค่อยจะว่ายุงทำไมถึงหอมเจ้าแท้สงสัยค่อยนะเวลา
ว่าจะไป
เวลาค่อยขึ้นเขานะรู้ไหมทาแป้งเยอะๆอืมมัน
อืม ไม่ได้ทาเลย
อืม มันไม่กัดถ้าทาแป้งเยอะๆ เอาแป้งใส่เยอะๆเลยทาเยอะๆแป้งนะ
อื
มันกลิ่นแป้ง
ม
ฝาชีค่อยบอกว่ายังไงเลยให้ไปซื้อแป้งหมามาทา
เอา
เออแป้งหมา
เอาแป้งมามาทา
แป้งหมามาทามันจะไม่เข้ามาใกล้เราเลย
โอ้
อืมเหมือนกับแป้งหมานี่มันก็เหมือนเราไม่ต้องไปทาหน้าเรานะ ทาตามเสื้อผ้า ส่วน
ทาก็จะเป็นไรก็แป้งเนาะ
อ่า
แป้งก็ทาหมดนั่นแหละ
โอ้ยแป้งก็ทาหมดทาหน้าก็ทาบ่ แล้วเออตอนนั้นนะ
เฮ้ยถ้ายุงไม่มากัดก็ทาแล้วเนาะ
ตอนนั้นค่อยทาแล้วค่อยก็สวยเด้ค่อยจะว่าเล่าให้ฟังหน้านวลทีเด้ค่อยไม่รู้ว่าเป็นแป้งหมา ค่อยเลยเห็น เห็นมันวางอยู่แป้งขวดบักใหญ่หนึ่งซ้ำแขนเนี่ยอ้าวเสียดายเด้ใครมาวางไว้ตรงนี้ค่อยไม่ได้ดูกามันเลยค่อยก็เอาไปทาตั้งสองสามวันลูกชายค่อยมาหาจะทาให้หมาเอาแป้งอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนแป้งหมาเอาไหนล่ะก็ก็กูก็เอาไปทาสิวะโอ้โห
อืม
แป้งหมาเขาว่าค่อยก็ให้แล้ว
จะเป็นอะไร
ทำไมไม่บอก
แป้งหมาแป้งอะไรก็ทาหมด
เออยุงจะไม่กัดเลยมันกินมันกินแล้วมันก็เป็นแบบว่าเราหอมแต่มันขิว
อืม
มันจะเหมือนกับกอยอนั่นแหละ อืมมันแดงด้วยเลยไม่เจอเอ้ยมันแดงอืม เจ้าส่องกระจกเบิ่งเด้อ
ค่อยก็ทาแล้วทายายาหม่องมันก็มันก็เย็นแล้วก็
มันก็ร้อน
<laughs> เขากันเลยอ่ะ
อืม มันดูดพิษมันก็ต้องเป็นยาหม่องนั่นแหละค่อยนะเวลาค่อยเป็นค่อยก็ทายาหม่องแล้วค่อยก็หลับตามันแสบตาก็ก็นอนหลับตาทาแล้วก็นอนหลับเลยตื่นมามันก็อันนี้ได้เพราะว่ามัน มันดูดพิษ
คนเคยแพ้เคยบวมมันก็แบบนี้แหละขนาดโอ้ยนิดหน่อยยุงกัดแค่นี้ก็ยังเป็น
อืม ขนาดอันแมง งอดต่อยเจ้ายังได้ไปนอนโรงพยาบาลเนาะ
<laughs> นั่นแหละ นอนโรงพยาบาลแล้วถ้า
เออค่อยนะแมงงอดต่อยค่อยนะสบายเลยเหมือนคันๆนี่แหละ
ทั้งต่อทั้งแตนอะไรก็มันก็ปวดบวมแบบนี้แหละมันเคยแล้ว
อ๋อ อืม
เนื้อหนังมันหลวมหมดแล้ว
มัน เออมันเป็นการมันแพ้พิษ
<laughs> นี่ นี่ ดู ดูดลงมา
เออค่อยว่ามันแพ้พิษเจ้าจะจับดูมันร้อนอยู่บ่
นี่แหละนี่แหละ มันไม่ได้ร้อนแล้วแต่มันบวมเฉยๆ
มา บ่มันไม่ได้ร้อนพูดพูดเนาะ
อืม มันไม่ได้ร้อนแล้ว
เออเจ้าไม่เอาลองเอาอะไรเนาะไอ้ถอนพิษ ถอนพิษคือเออรากไม้ อ่าบีงูดำผลใส่มะนาว มันเป็นถอนพิษ แล้วก็เอามาทาทาทาโอ้ยจะว่าสิยุบปะโท อืม
ว่าจะไปให้กำลังใจลุงป้าก็ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ละอายเขาแล้วเนาะ
ใช่ เออเนาะ ใช่
<laughs> แต่ไม่อายแล้วก็ใส่แว่นดำ
คน เออ
ใส่แว่นไป
ใส่แว่นดำติดไปเลย
เดี๋ยวมันก็คง
ให้เข้าไปเป็นแบบคุณนายไปเลย
พรุ่งนี้เมื่อลืนโอ้ยเนาะก็มาก็ไปได้
มะรืนนี้มันยุบแล้วถึงมะรืนนี้มันก็ยุบ
ก็คงจะไปได้อยู่
อืม ถ้าถึงมะรืนนี้มันก็ยุบ อืม
นั่นแหละคน
ค่อย
มัน
เออค่อยก็เหมือนกันนั่นแหละแล้วก็
ก็เป็นนั่นแหละต้องโดน
ใช่ เออ
ต่อโดนอะไรนะโอ้ยมันยิ่งขนาดไหน มองไม่เห็นเลยแหละ
เออ เออ แต่ก็ไปด้วยกันนะคะ ไปด้วยกัน แต่ว่ายุงคันนะกัดแต่แม่ถินนะ ไม่ได้กัดย่าหนิง เพราะว่าย่าหนิงทาแป้ง อ่า ทาแป้ง ทากอยอย่าหนิงกลัวมากเลยยุงคันนี่
ทาอยู่กอยก็มันก็
เคยไปที่ เคยไปที่สวนยาง เคยไปกรีดยาง มันเคยกัดค่อยกระบวมคือเจ้าอยู่ ถ้ามันกัดหน้าน่ะ
มันไม่บวมแบบนี
เอ้ อบวมเหมือนกัน
อันนี้มากัดตั้งแต่ ถ้ามันข้างนี้มันก็กัด
มันยุบแล้ว
แต่มัน
มันกัดพร้อมกันอยู่บ่
มันไม่ได้กัดพร้อมกัน แต่มันเป็นตุ่มอยู่
มันกัด
อันนี้มันเมื่อวานนี้ นี่มันหลุด
อ๋อ
อืม อืม
ตัวนั้นมันวันก่อนนั้น ถ้าแสดงว่ามันกัดวันก่อนนั้น พรุ่งนี้มันก็ยุบ อืม ไปได้ไม่ต้อง โอเค
ก็ไปได้อยู่
ไปได้ไปได้เออก็เป็นคนอ้วนไปเลย หน้าใหญ่เลย บ้า ปู่แดงแดงด้วยไอ้พิษเยอะจังเนาะยุงนี่เนาะ
อืม
ตัวมันเป็นยังไงฮะ มันตัวใหญ่ปะ
มันก็ไม่เห็นเราไม่ได้คันคันเนาะ
สมมุติว่าเราเคยเห็นไหมตัวมันนะ ไอ้ยุงคันนะเออ
ยุงคัน มันก็ตัวใหญ่แบบขามันแบบ
โมเมนบ่ตัวน้อยๆค่อยเห็นตัวน้อยๆนะ
ยุงคันมันจะตัวใหญ่ๆเด้
เหรอ
ตัวน้อยก็คัน แต่
เออ
บางทีมันก็
ค่อยเห็นนะตัวน้อยๆได้มันมากัดแล้วมันคันน่ะ
อืม
อยากจะรู้อยู่ว่าตัวไหน
เราไม่รู้สึกตัวได้ตอนที่มันกัดอ่ะมันอิ่มแล้วพูดมันไปแล้ว
เอออยากจะรู้อยู่ว่ามันเป็นลักษณะไหน มันยุงมันมีหลายชนิด ตัวที่มันกัดไม่คันมันก็มีกัดแล้วมันไม่มีพิษน่ะ แล้วตัวที่มันกัดแล้วมีพิษเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันเป็นตัวยังไง เอาไปให้หมอวิจัยดูเนาะว่ามันเป็น
อันนี้นะถ้ามันกัด ถ้ามันกัดมันก็มีแล้วแล้วมีมีรอยขึ้นมาเลยแล้ว
นั่นแหละ ค่อยเลยอยากรู้ว่ามันเป็นตัวยังไง อ่ายุงมันมี ไอ้ยุงใหญ่ๆนะใช่ไหมมันกัดแล้วมันสิบ่เป็นเผื่อใดโอ้มันเป็นยามแมลงนะมันมานะมันกัดกัดกัดนะมันบ่คันเด้เออ
โอ้ยคันอยู่
เออไม่ปวมไม่คัน ยุงคันมันจะมีแต่อยู่ในป่าเด้
แม่นบ่
แม้นถ้าเข้าป่านะกัด ถ้าอยู่แถวบ้านนะจะกัดเลยยุงมันไม่มียุงคัน เออ ค่อยถูกแล้ว ถ้าขึ้นป่าหรือว่าไปกรีดยางหรือออกป่านี่ มันจะมีมันจะคัน แต่ถ้าอยู่ในบ้านนี่กัดไปเลย เมื่อยให้มันกัดมันบอกมันไม่คัน อืม นั่นแหละ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้น นี่นะคะ ก็ค่ะ ก็ย่าหนิงก็ไปเหมือนกันนะ ดูสิย่าหนิงนี่ อืม นี่ มันไม่กิน เออ ยุงมันไม่กัด มันกัดแต่แม่เจ้ย นี่ เวลาไปย่าหนิงก็ทาแป้ง ทาแป้ง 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 ใส่ให้มันโพกไปเลย ถ้าถ้าเขาเห็นก็ โอ้ย ต้องยุงมันไม่เข้านะ แม่ถิ่นเลยเจ้าจำไว้เด้อ
เออ
ถ้าเข้าป่าเนี่ยทาแป้งเยอะๆเลย ยุงกลัวแป้งค่ะ
อืม
ใช่ ใส่แป้งทาแป้งเข้าไปเยอะๆเลย แล้วมันยุงมันจะมีกลิ่นแป้ง กลิ่นแป้งนี่ทำให้ยุงขิวยุงเหม็น มันเราหอมแต่ยุงมันกลัวกลิ่นแป้ง ค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ค่ะ สองเกอนะคะ ไปหาเห็ด แต่ก็ได้เห็ดนะคะ วันนี้ค่ะ แต่เห็ดเราก็ตอนนี้ก็ได้คนละกิโล ย่าหนิงได้แปดขีด แม่เจ้ยได้หนึ่งกิโลหนึ่งขีด อ่า ค่ะ ย่าแม่เจ้ยไปก่อน ย่าหนิงเพิ่งไปตามหาแม่เจ้ย ก็พอดีเจอนะคะ ก็ เลยมากันคนละรอบอีกนะคะ อ้าว โอเค พรุ่งนี้เราก็จะไปหาเห็ดกันต่ออีกนะคะ เดี๋ยวจะเอาแป้งให้แม่เจ้ยทาเต็มหน้าไปเลย <laughs> ขอจบคลิปนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ